สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2562 ค่ะ ประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะเสด็จเยือนสาธารณรัฐออสเตรีย ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2562 ในการเสด็จเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะทรงร่วมแสดงปาฐกถาในการประชุมทางวิทยาศาสตร์ ของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศปี 2019 ในหัวข้อหลักทศวรรษแห่งการลงมือปฏิบัติในการควบคุมโรคมะเร็ง และแนวทางที่จะดำเนินต่อไป ณ ศูนย์การประชุมนานาชาติกรุงเวียนนาตามคำกราบทูลเชิญของผู้อำนวยการใหญ่ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบิน Swiss International Airlines เที่ยวบินที่ LS 181 จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2562 เวลา 12:45 น.และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบิน Swiss International Airlines เที่ยวบินที่ LX 180 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันจันทร์ที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2562 เวลา 9:35 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 9 กันยายน พุทธศักราช 2562
องคมนตรีติดตามและตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะอนุกรรมการไปติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2548 และกรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี 2555 เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่อพยพมาจากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเหนือเขื่อนสิริกิติ์และขาดแคลนน้ำทำการเกษตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างระบบส่งน้ำให้กับแหล่งน้ำต้นทุนเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีพื้นที่ได้รับประโยชน์ 53,500 ไร่รวมถึงเอื้อประโยชน์ทั้งด้านการประมงการท่องเที่ยวและการเลี้ยงสัตว์ ตอนบ่าย องคมนตรีและคณะเชิญอุปกรณ์เครื่องเขียนพระราชทานจำนวน 174 ชุด ไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 13 อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาท และเยี่ยมชมการดำเนินกิจกรรมต่างๆ และผลงานของนักเรียน ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตบริการครอบคลุม 4 หมู่บ้าน ได้จัดทำศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชน โอกาสนี้ได้ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำในจังหวัดอุตรดิตถ์ สถานการณ์น้ำในเขื่อนสิริกิติ์และการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่สำนักชลประทานที่ 3 ณ เขื่อนสิริกิติ์ อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 12 ที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิโครงการหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 12 ประจำปี 2562 เพื่อให้มีความต่อเนื่องมั่นคงและยั่งยืนซึ่งมีการพิจารณาโครงการวิจัยภายใต้งบประมาณของมูลนิธิโครงการหลวงประจำปีงบประมาณ 2563 การขอรับรองขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชพันธุ์ใหม่ได้แก่รูบี้โก 1 เป็นพันธุ์ลูกผสมจากการผสมพันธุ์เปิดของพีชพันธุ์เจดมีลักษณะเด่นคือผลกลมสีเหลืองทองเนื้อผลไม่นิ่มสามารถปรับตัวและเจริญเติบโตได้ดีทนต่อโรคราสนิมและโรคใบจุด นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาแผนการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัตถุดิบเห็ดได้แก่เห็ดไวท์เจอรี่ที่นำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเห็ดหูหนูขาวผสมคอลลาเจนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของเห็ดให้มีสรรพคุณทางยาและเพิ่มความหลากหลายของสินค้าให้แก่ผู้บริโภคตลอดจนติดตามความคืบหน้าการถอดบทเรียน 50 ปีโครงการหลวงเพื่อกำหนดรูปแบบและเป็นต้นแบบโครงการหลวงโมเดลการปฏิบัติที่ดีของการพัฒนาทางเลือกเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนที่จะนำไปสู่การเรียนรู้ในการพัฒนาพืชทางเลือกเพื่อความยั่งยืนและเผยแพร่ผลงานโครงการหลวงสู่ระดับสากลดังคำกล่าวที่ว่าช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเชิญเครื่องเขียนพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสนเชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นางติ้วพลเวียงคำอายุ106 ปีผู้สูงอายุจังหวัดสุพรรณบุรีพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่204 หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีมีลูกสาว4 คนปัจจุบันนางสุนีพลเวียงคำลูกสาวคนเล็กเป็นผู้ดูแลนางติ้วซึ่งเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวได้รับเงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 1,000 บาท โดยในปี 2561 ได้รับเกียรติบัตรคุณแม่100 ปีจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุพรรณบุรี จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสนเชิญเครื่องเขียนพระราชทานจำนวน 181 ชุดและอุปกรณ์กีฬาไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนวัดจำปาตำบลบ้านโค้งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2เป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลต่างๆอาทิรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศการแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายรอยพระพุทธบาทอู่ทองครั้งที่ 10 โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนและคณะครูโดยมีจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร.ไปร่วมกิจกรรมในการเชิญอาหารพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยแพทย์พระราชทานไปบริการตรวจรักษานักเรียนและประชาชน ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสนเชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นางสายศรีสดอายุ 102 ปีพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 272 หมู่ที่ 6 บ้านหนองลานตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรี นางสายเกิดเมื่อปี 2460 มีบุตรธิดา 6 คนมีสุขภาพแข็งแรงเจ็บป่วยเล็กน้อยไม่ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้รับเงินตามโครงการสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน 1,000 บาทต่อเดือนโดยมีนางสมบูรณ์ศรีจันอินบุตรสาวคนที่ 5 เป็นผู้ดูแล พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสนเชิญกระเป๋าเครื่องเขียนพระราชทานจำนวน 98 ชุดและอุปกรณ์กีฬาไปมอบแก่นักเรียนโรงเรียนวัดดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนและคณะครูกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยแพทย์พระราชทานไปออกหน่วยตรวจรักษาประชาชนและนักเรียนด้วยอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
กระทรวงยุติธรรมและกระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าภาพในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา 18:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กระทรวงยุติธรรมกระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าภาพในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษณ พระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามด้วยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นผู้มีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างมากมายทั้งการสร้างความดีและเป็นต้นแบบของการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆอย่างซื่อตรงสุจริตเสียสละเพื่อส่วนรวมมาโดยตลอดอีกทั้งมีบทบาทสำคัญในการช่วยรักษาวัฒนธรรมด้านการแต่งกายด้วยการใส่ชุดพระราชทานที่เป็นเอกลักษณ์ในความเป็นไทยตลอดจนเป็นแบบอย่างของทหารที่ดีที่มีความจงรักภักดีอย่างสูงสุดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยลำเลียงถุงยังชีพพระราชทานเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ที่กองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกเขตบางเขนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยลำเลียงถุงยังชีพพระราชทานที่บรรจุสิ่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวน 3,500 ถุงขึ้นรถบรรทุกเพื่อนำไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกที่เดือดร้อนจากอุทกภัยเนื่องจากอิทธิพลของพายุโพดุลซึ่งในถุงยังชีพพระราชทานจะมีสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการยังชีพมากกว่า 30 ชนิดโดยของทุกชิ้นเป็นของที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดซื้อใหม่เพื่อให้ผู้ประสบภัยใช้ประโยชน์ได้จริงสิ่งของในถุงยังชีพพระราชทาน1ถุงจะสามารถยังชีพได้อย่างน้อย7วัน และในวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 กันยายนนี้จะมีการบรรจุถุงยังชีพพระราชทานอีกจำนวน 8,000 ถุงเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและสำรองไว้ในกรณีฉุกเฉิน
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถด้วยความจงรักภักดี วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลและประชาชนอาทิ สมาคมผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทย มูลนิธิคิดดีพูดดีทำดี อาจารย์และนักเรียนเรียนร่วมมัธยมวัดมกุฏโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน ทั้งนี้ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ